กูเช็คพีจีของมันไม่แคร์นะไอ้เหี้ยแต่คิดอย่างไร
จับแล้วเว้ย หนึ่งเท่าว่าสองศูนย์เอ้ยหนึ่งศูนย์ นานกันเนี่ย
ภาษีเด็กหน้า ตอนนี้คุกยังอยู่เมตาใช่ไหมพี่ คุกยังอยู่เมตาใช่ปะถ้าไม่นับว่ามันโดนเด็กเขาจับมาแก้
ไทยหรือยุ่นนะ
ยุ่น
เกรดสาม
เกรดสอง
มันจะโดนแบนอะไรวะ
เฮ้ยใช่ไหมที่โดนเลยโดนแบนอะไรวะ
จำไรเกติ
เป็นไปได้โดนแบนเหลือใบเดียวลิสิกใบเดียว
ที่ที่กูพูดไม่ค่อยได้อะ
ไม่
เปล่ากูติดเหลือง
ไม่ได้มาเล่นช้าขึ้นได้นะ
กูติดแดง
ที่แบนไปเดียว ไปเดียว
เกือบแล้วไง
โดนเป็นลายลิงถูกป่ะ ลายลิง เอ้ย ไอเนี่ย
รับลิง
ไลฟ์
ไม่มีตกไลลิง
มันถ้าลายลิงมันโดนอะไรโดน
แดมแดมโดนแดมสองแดมแดมเดียว โดนแดมเดียวของแดมเดียวสองแดมสองแดม ก่อน แต่มันกินห้าหมื่นไม่ได้การรู้แต่ไม่การอยู่ ก่อน ก่อนนะครับ เออ
โซชา
ลองลองลองวันเด็กห้าหมื่น
ตีเสร็จตีเสร็จเด็กไม่เหรอเด็กมันพันเดียว
แบทเทิลบวกห้าพัน สิบห้าแวนโซชาร์จ
โอ้ยเหี้ยนี่ เอาปืนนั่งตีกัน
ที่พลัง
ผ่าน
วันนี้น้อย
อนาคต
อนาคต
คืออนาคต
อนาคตของเรา
อนาคตจะไหนกันก็
อนาคต
อนาคต
อนาคตไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อนาคตเด็กอนาคต
นี่มีไหมดูไอ้ตัวนี้คือแกะมาแล้วนี่ใช้อยู่ไหน นี่ของแกะมาแล้ว คือแกะเด็กออกแล้วอันนี้ก็ออกไงออก อ่าอนาคตครับอันนี้อนาคต
อืม
อนาคต
มันบายตัวเองหรือว่ากระตุกอานอน
เมื่อกี้แบบ
มันเลือกว่าจะทำอะไรพี่ก็เลยไปบาย
ตีข้าง
ก็บังคับบาย
เช็ค
เด็กแค่นี้ขายออก
เขาจะบาร์โซบาร์
เด็กเด็กไม่เปิดเด็กไม่เปิด เด็กมันเปิดจี้ไม่ได้
โซหนึ่ง
เปิดเคสบัดดี้ไฟไม่ได้เปิดเคส
อืม
เฮ้ยแต่มันปกติเวลาแข่งอะเปิดเอเนจีได้ใช่ไหม
อ่ะสิบสามแวน
ไม่ มันไม่เปิดเอเนจีเทคมันบอกว่ามันไม่มีเอเนจี
อ๋อก็คือว่าถ้าเล่นถ้าเล่นบัดดี้ไฟก็คือ
มันจะไม่มีจี้
ใส่ใส่แค่ใบนี้ใบเดียว
พลัง
ใช่
หมื่นแปดแวน
ที่เราไม่จำเป็นไง เราไม่สามารถแบบลักไก่จี้ บอกว่าอันนี้เล่นออเดอร์ชื่อต่างได้ ออเดอร์อะไรก็ได้ บอกว่าเอ่อเจ็ดสองสลักแถวหน้าทุกใบบวกห้าพันแล้วก็รับเปอร์เซ็นต์ ทำงานในเทอม ตัวแวนไม่มี แวนไม่ใช่เจ็ดสองสลัก
ก็คือว่าเอาแค่พวกนี้ก็คือ
อืมแล้วผมเล่น ออเดอร์นอกเทิร์นได้สองรอบ หมายถึงว่า ได้วัน
ปกติ
ใจหนึ่ง
ยี่หก
ฮิต
วางเลย
อ่ะบอกว่าลงสนาม ทำได้สองอย่างอย่างแรกคือบัตหนึ่ง
ห้าใบ
เปิด ออเดอร์เจ็ดสองสลักหนึ่ง
อ่ะสิบสามแวน
เข้าเลย
ผ่าน
จากนั้นผมจ่าย
เกิดอะไรขึ้น
ห้าใบ
ใช่
ก็จะบวกพัน
ใช่บวกแถวหน้าไป
แล้วพลังชิวชิวได้เสร็จจะบอกว่า
ไม่ไม่ไม่คิวไม่ได้บอกบอกแค่พลัง
แล้วก็เล่น
บอกว่าตีสี่สาม เอ่อ สองสาม
แล้วก็หนึ่ง หกเปิดนะหนึ่งห้า
แหวน
ตีแวน
แหวน
ให้ได้ไหม
เท่าไหร่
ยี่แปด
อ่ามันจะบัสหนึ่งชุบเจ็ดสองสลักหนึ่งตัวแต่ถ้าตีสกิลจะเปลี่ยนค่าคอได้เป็นบัสเจ็ดเจ็ดสิบสองสลักสองใบกับใต้กอง
สามสาม
ตีแวน ให้ได้ไหม
ชี้พลังมัน
ให้ได้ไหมถึงจะปล่อย
เข้าเทิร์น เพอร์โซนาอะไร เล่นออเดอร์เบรดฮาวเวด เทคคุกโซบัสหนึ่ง เทคเมื่อลง เอามือหนึ่งใบยโซ ยิง จั่วหนึ่งจั่วจากเบสฮาเวดอีกหนึ่ง
ที่เพิ่มไหม
พี่การพี่การเมื่อกี้พี่การแข่งใคร
ฮะ
แข่งกับใครเมื่อกี้
ไอที่สู้กับพี่เฟบอยู่อะ โซบัสหนึ่ง
พี่การเล่นอะไร
ยูจีน
ยูจีน
กดเทค บัตหนึ่งเธอนี้มีการโดนรีไทายยิง
ก็เห็นป่ะเดี๋ยวเล่น
เธอนี้มีเคยมีการโดนรีไทาย อ่าโซชาร์จก่อนบวกหมื่นจั่วจากเบสฮาเวด
โคเหี้ยอย่าง
อ่าเทคคุก โซบัสหนึ่ง
เชี่ยแต่การดกู เชี่ยแต่การดเมื่อกี้มันยิงเดียวสามได้เมเลยนะที่พี่
เทคคุกโซบัสหนึ่ง
ก็มันใจสีใจสามว่า
อ่า ยิงหลังแวน จนหนึ่งจากเบสฮาเวด
เอาไอ้เหี้ยปล่อยฉุกห้าครั้งแล้วยิงเลือดตามที่
เทคแวนแท็บแท็บยิงแวนบวกหมื่นจนหนึ่งจากเบสฮาเวด ลุกบวกสองพันสับที แบทเทิลลุกบวกห้าพัน สี่หมื่นหนึ่ง
ปล่อย
ชวิน ทูทิกเกอร์ฮิวได้ พลังให้ข้างนี้ คิดคอทิกเกอร์ อ่า ออข้างนี้
เดียวนะ
บาสหนึ่ง ทิ้งจากมือ ต้องทิ้งไปนะ สามสามหนึ่งได้
ตูนไปหนึ่งไปหนึ่ง
เข้า โอ้ยเฮีย
ชี้พลังอาพลังไอ้พลังเนี่ย
ที่ไปพลังฮะ
พลังข้าง
รอตัวจากไอ้เหี้ยจุกหิว ตาย ไอ้เฮียไม่คิดว่าจะได้
เชิญนอนก่อน
กูตายอยู่แล้ว